วัสดีค่ะร้านเกษตรยุคใหม่นะคะ วันนี้ก็พามาชมนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่นะคะ วันนี้นะคะดาวพามาแนะนำเป็นชุดถุงเบอร์สิบสี่นะคะ เป็นไซส์กระโดงเสียบยอดต่ำนะคะ เป็นไซส์พุ่มเตี้ยพุ่มกว้างแบบนี้เลยนะคะ ถุงเบอร์สิบสี่นะคะ ทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่ชุดแนะนำนะคะ เป็นทุเรียนต้นใหม่ของปีหกเจ็ดอายุอยู่ที่สี่เดือนกว่านะคะ ต้นไม้ลำต้นโตเสียบยอดต่ำแบบนี้เลยนะคะลำต้นโตโคนต้นอวบลำต้นแข็งแรงสมบูรณ์พร้อมปลูกกิ่งแบบพุ่มแบบสวยมากดูนะคะ ถ้าใส่เข่งแล้วเขาจะออกกิ่งครอบเข่งเลยนะคะ สวยมากดูนะคะนี่ ให้ดูตั้งแต่โคนต้นจนถึงปลายยอดเลยนะคะ พุ่มนะคะ พุ่มแบบสวยมาก พุ่มแบบกว้างมากโตมากเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ กระโดงต้นเตี้ยเสียบยอดต่ำไซส์อยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตร แต่ไม้ของเราพุ่มจะออกไปข้างกว้างมากนะคะ ไม้ชุดสวยพิเศษเลยชุดนี้กระโดงเสียบยอดต่ำนะคะ ต้นละห้าร้อยบาทนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่ถุงเบอร์สิบสี่นะคะ พุ่มเตี้ยพุ่มกว้างนะคะ พุ่มจะโตมากนะคะ ชุดนี้สวยมากเลย ถุงเบอร์สิบสี่นะคะ ชุดนี้หนึ่งกล่องใส่ได้สองต้นนะคะ ต้นละห้าร้อยบาท หนึ่งกล่องรวมส่ง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ถุงเบอร์สิบสี่ ทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่นะคะ ชุดใหม่อายุสี่เดือนกว่าชุดนี้นะคะ ไซส์ประมาณหนึ่งเมตรนะคะ แต่พุ่มจะได้พุ่มแบบ พุ่มทรงพุ่มแบบกว้างมาก ทรงพุ่มแบบโตมากเลยนะคะ โคนต้นแบบแข็งแรงสมบูรณ์พร้อมปลูกเลยนะคะ เป็นทุเรียนต้นใหม่ชุดใหม่ ระบบรากเดินดีมากเลยชุดนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่กระโดงเสียบยอดต่ำต้นเตี้ยพุ่มกว้าง ต้นละห้าร้อยบาทนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจชุดนี้ก็ สั่งซื้อทางไลน์ได้เลยนะคะ อ่ายังมีอีกชุดหนึ่งนะคะ เป็นถุงเบอร์สิบต้นละสามร้อยบาท กระโดงเสียบยอดต่ำต้นเตี้ยเหมือนกัน แต่อยู่ในไซส์ถุงเบอร์สิบนะคะ หนึ่งกล่องจะใส่ได้สี่ต้น ถุงเบอร์สิบสี่ หนึ่งกล่องจะใส่ได้สองต้นนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่ชุดใหม่ชุดสวย ชุดต้นใหม่ล่าสุดของปีหกเจ็ดนะคะ ชุดใหม่ล่าสุดถุงเบอร์สิบสี่วันนี้นะคะ ดาวได้อัปเดตให้ลูกค้าดูนะคะ กลางปีแล้วนะคะ ชุดนี้เราเสียบยอดต้นปีนะคะ อายุสี่เดือนนะคะ สี่เดือนนิดๆนะคะ ชุดนี้นะคะ กระโดงเสียบยอดต่ำพุ่มกว้างแบบนี้เลย ต้นละห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ พุ่มกว้าง พุ่มสวย กิ่งสวย พุ่มแบบโตมาก ลำต้นจะเตี้ยนะคะ กิ่งดอกใบดอกแบบนี้นะคะ ลำต้นสวยมากนะคะ ชุดนี้นะคะสวยมาก เราให้ปุ๋ยเป็นปุ๋ยอินทรีย์หัวเชื้อฮิวมิกนะคะ ใบก็จะได้สวยไม้ก็จะได้สวยแบบนี้เลย แล้วก็ฉีดพ่นปุ๋ยฟิชเชอร์ ยาวานิดาวไมซินนะคะ เป็นตัวที่ช่วยกระตุ้นการแตกยอดเคลือบใบเคลือบยอดด้วยนะคะ ช่วยรักษาแล้วก็ป้องกันนะคะ กระตุ้นการแตกยอดใหม่ ให้ไม้ใบสวยแบบนี้ทุกต้นเลยนะคะ ลูกค้าอ่าลูกค้าดูนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจปุ๋ยไปด้วยก็ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมจากน้องแอดมินได้เลยนะคะ ชุดนี้ยาวลิ้นจี่กระโดงเสียบยอดต่ำพุ่มกว้างลำต้นเตี้ย ต้นโตแบบนี้นะคะ ต้นละห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สนใจก็สั่งซื้อทางไลน์ได้เลยนะคะ